สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย พ้อกันตอนเช้า บรรยากาศกะฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย ฝนกะฮู้จักเด้ มื้อนี้เป็นวันพระใหญ่ เป็นวันพระใหญ่ มื้อห่อข้าวสากพี่น้อง ตะเว็นกะขึ้นน้อยหนึ่งพู้น เห็นบ่พู้น ตื่นเช้ามาไก่กะพอไก่พี่น้องเอ้ย เป็ดกะพอเป็ด แต่ว่าอันยากลำบากนำทางเปื้อนนี่แหละ ไปไสกะลำบากพี่น้องเอ้ย หาเกลือเป็ดเกลือไก่ก่อนพี่น้องเอ้ย คืนนี้ไม้หักลงอยู่หม่องคอกเป็ด แต่เสียงฮึ่มโลด โอ้ ก็มันเฮ็ดคอกเป็ดเฮามุ่น ทางก็คือจะเห็นแล้วพี่น้อง ทางเข้าออกก็เปื้อน เปื้อน มันต่ำเด้พี่น้อง มันต่ำนี่เห็นบ่ ต่ำ แต่น้ำขังแถวนี้ มันตกมาแล้วน้ำขังโลด เกลือเป็ดเกลือไก่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ฝนบ่ตกลัดเช้า มีเป็ดอยู่ซี่แหละ อยู่นี่ก็ 12 โตทั้งแม่มันพี่น้อง เป็ดก็ได้ ง่าไม้ก็หักลงมาทับคอกเป็ด ไคแต่คอกมันบ่ขาด เถียงนายามเช้าก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ ฝนหยุดตก ดีอยู่ ฝนหยุดตกก็พี่น้องเอ้ย ไปมาก็สิไคแน่เนาะดีโด มาเบิ่งผักที่ปลูกไว้วานนี่พี่น้องเอ้ย เป็นหนานปลูกไว้กินหั่นล่ะ ซื่นเบิดล่ะ ปลูกไว้พี่น้อง ใส่ลาบใส่ก้อยใส่นั่นใส่นี่ พอได้กิน เว้าเรื่องมีผักเนาะ กินเฮ็ดหยังกินมันก็แซ่บ ผักหอมน่ะ ใส่หยังก็แซ่บ มาเบิ่งข้าวเฮาดูพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตั้งท้องแต่เหิงนี่ยังบ่ออกอยู่ คือโพดคือโพแท้ เบิ่งดู หากะสิเริ่มสิออกพี่น้อง หากะเริ่มสิเห็นนั่นนั่นแหละ สิออกรวงละ ซ้าแฮงอีหลี ข้าวเขาเจ้าผู้ดำนำหลังน่ะออกแล้วทางนั้นน่ะ ข้าวน้องแมมน่ะดำฮะ ออกแล้วฮะ ข้าวเฮาน่ะดำก่อนหมู่แถวเขตนี้ ยังบ่ออกอยู่ ปีนี้สิได้เกี่ยวข้าวล้มพี่น้องเอ้ย คือมาสูงกะด้อแท้ ล้มเป็นหล่าวเลยเบิ่งนี่ โอ้ สูงอีหลีเด้ โอ้ สูงอีหลีพี่น้องเอ้ย ขนาดบ่ทันออกรวงแล้วนี่ นี่ ออกรวงมันสิสูงประมาณนี้ เห็นบ่ นี่ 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 สูงประมาณนี้ ไปยืนก็ไปมาเพียงคอพุ้นบ่จักพี่น้องเอ้ย ดำใส่ในหนองก็คิดว่าสิบ่งามปานใด บ่แล้วเพิ่นว่างาม กอกะมีแต่กอใหญ่ๆ แดดออกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิได้เข้าเมืองได้แล้วล่ะ ไปเข้าในเมือง เพราะว่าอีหยังก็เบิดอยู่ในตู้กะพี่น้องเอ้ย หมากไม้ของน้องน้ำก็เบิด บ่เหลือ เลยสิเข้าในเมือง ตอนใกล้สิเที่ยงพุ้นละ หนทางหั้นแหละ เข้าในเมืองก็คิดอุกคิดอั่งนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย เพื่อสิฮอด ไปรถจักรก็ไคแน่ คันแม่นมีรถใหญ่ก็ สมมุติว่ามีก็บ่กล้าเอาไปดอก มันคาแล้วบ่มีไผยู้ซ่อย <laughs> ตกตะคองแล้วโลด ต้องเรียกรถดึง โอ้ย รถจักรยังว่ามันคาแล้วก็ยู้ออกเองพี่น้องเอ้ย นี่ งัวกะสิเอางัวออกมาผูกกินหญ้าซั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย สิสวยสิเอาลงไปเลี้ยง สภาพเละเบิด ไคแต่มันก็พอนอนได้อยู่ เข้าไปแก่งัวก่อนพี่น้อง เสียงเขา นี่พ่อเพิ่นเทศน์อยู่ในบ้านพุ้น มันบุหัวออกกลางคืน
กลับมาแต่ทำบุญแล้วพี่น้อง บ่าวดาวว่าปล่อยงัวน้อยว่าซั่น มันสิบ่กินข้าวบ่
บุหัวออกแต่เช้า จับก็บ่ได้
ยังไงจับบ่ได้อยู่ <laughs> มันเลาะกินเท่าใดจ้ะ
ก็บักไส้เดิกเท่านั้น
เออ เดี๋ยวเพิ่นย่างมาแล้วบักไส้เดิกน่ะ สิเฮ็ดหยังกินเนาะตอนเช้า
ขั่วเนื้อ
ขั่วเนื้อ เนื้อมื้อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ นี่ จักอีหยังมันอันนี้นะ เฮาบ่ฮู้ เฮาบ่เข้าใจ มันคือหยังมัน หย่อบ่
ก็อยู่ในข้างใน อยู่ในบ่องหญ้ามัน
หย่อมันเนาะ แม่นบ่
โต มักกินอันนี้นะ
เออ ว่าสิมาขั่วใส่กันกับบักบวบพี่น้องเอ้ย ไปกะ โอ้ เพื่อสิมาได้พี่น้องเอ้ย สภาพหนทางเปื้อนแฮงแฮง ย่างก็ยังสิล้มล่ะ ขี่รถยังไคกว่าเด้ ย่างนี่มีสิทธิ์ล้มหลายกว่า โอ้ยว่ะ ไปก็ว่า โอ้ย ลำบาก ลำบากก็จำเป็นต้องมา แต่ว่าถ้าเป็นบุญยามแล้งนะ โอ้ คนสิหลาย
ไปลงเฮือนก็ขี้ตมเปะๆ
แม่น อันนี้ <laughs> ลงเถียงนาก็พอแฮงเลยเนาะพี่น้อง
ยามนี้พอไปย่างนะ ฝั่งไทยนะ ฝนสิตกปานหยังก็ยังย่างบ่ได้เปื้อน ฝั่งเฮานะ <laughs> คันได้ล้มลงไปแล้วบอกโลดนะ
ขี้ตมนะก็ โอ้ย
เละโลด
ไปเปลี่ยนชุดใหม่โลด
กินเนาะ ไปเลี้ยงงัว
จะมาที่เลี้ยงงัว
เข้าในเมืองนำ จักสิไป สิได้ไปทางใดนี่
โอ้ย เจ้าก็เที่ยงบ่ายพู้น แล้วก็ออกมาแล้วก็สิไปอยู่ไปเบิดมื้อ แต่พอคิดขี้ง้อบ่ได้ คิดขี้ง้อนำหนทางนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันเปื้อน
เมื่อยโลด
แค่แม่นทางอันนั้นเพิ่นไปแต่เฮิงแล้ว คันแม่นทางคอนกรีตนะพี่น้องเอ้ย ป่านนี้บ่แม่นมาแล้ว เพิ่นไปก็ได้ ไปคราวเดียวดอก คันแม่นทางดี แต่ว่าทางไปลำบาก เฮาก็อยากไปซื้อของอยู่ ของไว้เตรียมให้ลูกหั้นแหละ แต่ว่าเข้าในเมืองบ่ได้ คันให้บ่าวดาวซื้อก็ แต่บ่ฮู้จักบ่อนซื้อ จักพังเบิ่งพี่น้องเอ้ย เข้าหรือบ่ ช่วงนี้หากเข้าบ่ได้ดอก ช่วงนี้ทางเปื้อน มีแต่ว่าสิสั่งเอาในอันเฟซบุ๊กเอาของก็ได้ ยังบ่ครบเด้ ถุงตีนถุงมือก็ยังบ่มี <laughs> แล้วก็จักอ่างอาบน้ำนำ เตรียมไว้
ยังหลายอย่าง
ยังหลายอย่างพี่น้อง ตะกร้าใส่ของใส่หยังกันยังบ่ทันได้ เครื่องก็ยังบ่ทันได้ซักดอก เด็ดถ้ามันแดดๆ ซะก่อนพี่น้องเอ้ย สิไปซักไว้ คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ ครึ้มอยู่มื้อนี้ก็ได้ นี่ ไปอันเขาเจ้าอันเห็นหน้าแดดโฮเย่เลยว่าซั่น เวลามันครึ้มมาอีกแล้ว เนี่ยก็ถือว่าสดอยู่ แต่เมื่อวานนี่กินแซ่บอีหลีเด้ เมื่อวานมันสดกว่า นี่ก็เข้าตู้เย็นไว้กับเนื้อมันยังงามอยู่ แดงสุดคอมอยู่
เอาอีกบ่
เอาโลดแหละ ต้นบักหุ่งเฮาเป็นแนวใดเนาะ ล่าสุดเรียบร้อยต้นหนึ่ง หน่อไม้ก็ขึ้นสูงไวไว เบิ่งแหน่พู้น ยาวไปเลย เบิ่งบักหุ่งเฮาปิดมามื้อน่ะสุกแล้วบ่จัก เบิ่งก่อน เสื่องหยังก็บ่เสื่องเด้พี่น้องเอ้ย มาเสื่องไว้อยู่นี่ เออ มีแต่แนวเสื่องไว้อยู่ไหนี่
ลืมแล้วก็เน่าไปเลย
ไหเสื่องไว้อยู่ในไหนี่ลืมได้เพียงเถื่อ
เน่าได้เหม็นแล้วบัดนี้ จักเหม็นหยัง
กำลังเหลืองงามอีหลีพี่น้อง นี่ ป๊าดโธ่ บักหุ่งเฮา บักอึก็มีอีกอยู่ในไหนี่กะ ภูมิใจบ่
บักหุ่งเฮานี่มันแบ่งร่องกันส่ำกันเลย
เวลาปาดน่ะปาดง่ายบ่
หนึ่ง สอง สาม สี่
มันแบ่งเป็นร่อง ดูพี่น้อง สุกคาต้นแบบบ่ได้ซ้ำเลย
ห้าร่อง
บักหุ่งคั่งบ่นี่ บ่แม่น หุ่งธรรมดาเนาะ
ร่องงามเลยแบบ
<laughs>
ส่ำหมากโม
เตรียมสิปาดกินกับข้าวพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทันสุก
ฮะ
ยังบ่ทันสุก
ยังบ่ทันกินได้อยู่
บ่ได้แล้ว
โอ้ กินแล้วนะ มันม่วมไปเลย
ใช่
พู้นนะ เขาว่าบักแตงก็ได้สองผัวเมีย
ยัง ปาดนี่พอดีตำนี่ เขาจะปาดเจ้าสิตำบ่ เขาเจ้าสิตำเจ้าก็ปาด มันบวมก็คือถ้าเฮาหยิกมันสิบวมวุบลงไป อันนี้เนี่ยยังแข็งๆอยู่เนี่ยนะ
เออ เออ เออ
บวมแน่ๆนะ
เออ บ่ได้กินนะซะ <laughs> เหลืองงามอะ อยากกินนะ มันเหลืองธรรมชาติเด้ เหลืองเอง
มันใกล้สิสุก ปานหมากแตงวานนี่แหละจัง
มาเบิ่งหมากแตงมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ปิดมามื้อวานนี่ <laughs> บ่ได้มาปาดเบิ่งหัวมัน หมากแตงกระจา โอ้ย พี่น้อง หมากแตงมันบ่ทันสุก ถ้ามันสุกมันต้องเหลืองกว่านี้ ของเจ้ามันยังพอกำกาหั้นนะ มันบ่สุก โอ้ น่ะมีแนวเจาะมันเด้นี่ คันแม่นเฮาบ่ปิดก็มีแนวเจาะมันอะ ปิดแล้วก็บิด ปาไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ย อาจสิสุกอยู่ติ <laughs> พอยามมีกินหมากกล้วยกับพู้นนะพี่น้อง กินนำก็บ่ทันสุก เหน็บไว้อยู่คือผู้ใดกกเสา <laughs> เพราะว่าเอาไว้ลุ่มบ่ได้ ไก่เจาะ เอาเบิ่งหมากกล้วยเจ้าของ ก็เอาไปทำบุญนำ แล้วก็แม่ย่าก็แบ่งเมือบ้านสองหวีเบาะ นี่ อันนี้เอาไว้กิน เหลือไว้กิน บ่ทัน คันแม่นเฮาเอาไปตากแดดมันทันอยู่ ก็บ่เป็นหยังดอกทัน อ๋อ ผ่านมาแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ตอนเที่ยง เนื้องามคัก ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็
พ้อกันใหม่พี่น้อง
ลาแล้ว